คุณใช่ไหมที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็
ไอ้เรื่องเป็นไงนะ
โอ้โห
เรื่องไปญี่ปุ่น
นี่เลยนี่เลยเต๋
อ๋อ เพิ่งได้ยินมาเมื่อกี้มีแฟนคลับก็กระซิบมา
ว่า
คือเขาพี่บอยเขาจะมี
บอกแล้วว่าวันนี้โนสคริปต์
ไม่ ต
ทำไม
ไม่มีสคริปต์ไม่มี
อนแรกกะไม่เล่นแล้วผมเคารพแต่เขาเล่นผมมาเยอะ
เต๋
ครับ
เรื่องอะไรนะ
ผมเคารพพี่อยู่แล้ว
ทำไม
เบาๆเบาๆก็เขาเล่าให้ฟังว่าแบบมีทริปไปญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็พี่บอยเขาไปทริปกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าพี่บอยเขาไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ
แล้วก็ส้วมของญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนอาจจะแบบนั่งผิดด้านหรือ
กลับหน้ากลับหลัง
ไม่เหมือนเมืองไทย
อะไรไม่รู้ ไม่เหมือนเมืองไทยคือแบบ
ทำไมคือ
มันเป็นนั่งยองๆอะไรสักอย่าง
มันเป็นนั่งหลุมๆมาแหละแล้วก็มันจะมีไอ้โค้งๆมา
อ่า
อ๋อโค้งๆอยู่ด้านหลังอะฮะ
ปึ๊บ ฮะโค้งอยู่ด้านหลัง
ด้านหลัง
อ่า
โค้ง
เดี๋ยวลักษณะเป็นอย่างนี้นั่งกับพื้นหลุมอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องโค้งอยู่ด้านหลัง ครับผม
แล้วไอ้ร่องโค้งนี่อยู่ตรงนี้
ลองโค้งอยู่นี่
ครับผม
เดี๋ยวเราไปหาภาพตรงนี้ฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะโอเคฮะ
โอเคอย่างนี้นะ ลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
แล้วเราย้ายภาพไปครับฝั่งนั้นฮะฝั่งนั้น
ไม่เอาผมไม่เชื่อมันเอาภาพไปฝั่งนี้ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวภาพมันไปบังหน้าหอยทำไมอะครับ ไอ้นี่เล่นจังเนี่ยปึ๊บแล้วไอ้โค้ง
แล้วไง
อ่า
นี่มันมีเพื่ออะไร
คืออย่างนี้ครับไอ้โค้งแล้วก็จะมีไอ้ตุยออกมาตรงนี้นะแล้วรูมันอยู่ตรงนี้
ตุย
อ่า
นะฮะ
รูอยู่ตรง
อยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็
แล้วคุณทำไม
ชักโครกอยู่ตรงนี้พอไปถึงผมก็เข้าปกติไงพี่
อ่า
ผมเข้าอย่างนี้ไง
อ่า
เงี้ยผมก็ แล้วผมเสร็จผมก็กด
ปุ๊บ
เสร็จปุ๊บ
เอ้ายัง
เฮ้ยอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมมา
พี่
เดี๋ยว
ผมว่ามันมีวิญญาณพี่
ไม่เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเพราะ
ถึงอยู่กับที่
ไม่
อะไรมันทำไมถึงอยู่ที่เดิม
มันอยู่ที่เดิมเสร็จ มันเสร็จมีคนจะมาเปิดประตูเข้าปึ้งเฮ้ยคนจะเข้าต่อ ทำไงอ่ะ
ของที่เราทำไปไม่เคลื่อนตัว
แล้ว ไม่เคลื่อนตัวเลย
เดี๋ยว
กดอีกทีนึง
แน่
ยังอยู่ที่เดิมอีก
ยังหน้าด้านอยู่อีกเหรอ
ยังหน้าด้านอยู่อีก ทำไงดีเนี่ยออกไปตอนนี้คนต้องเข้ามาแน่ๆมันต้องเห็นแบบโอ้โหอย่างนี้แน่ๆทิชชู่ก็พัน
พัน
หมดแล้ว
เออดี
สบายใจเขาออกห้องน้ำมาครับผม
เออดีเล่น
เล่นเองด้วย
ดี
เล่นเองเลย
เล่นเอง
ขอบคุณมาก
คือง่ายๆคือจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าส้วมแบบนั้นเนี่ยเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยหันหน้าเข้า
หันหน้าเข้า
หันหน้าเข้าจะได้ดึงไอ้ที่ชักอะไรต่ออะไรง่ายๆเลยอันนี้เราเหมือนไทย
ใช่ใช่ใช่ หันหน้าออกไงเหมือนเมืองไทยครับด้วยน้ำมันไม่แรง
หันหน้าออก
คุณไม่เคยประสบปัญหา
นี่เสนาหอย
ทำไมฮะ
ประสบปัญหา
นี่ ส้วมอยู่นี้ที่ประเทศญี่ปุ่นส้วมอยู่นี้นะเข้าไปถึงมันตรงนี้
คุณไม่เคยเห็นตัวชักโครกเลยโค้งๆมันต้องอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องเข้าเราต้องเข้าแบบนี้
ไม่เท่าไหร่
แล้วคุณเคยประสบปัญหาในการที่เราทรงเราจะใหญ่เนี่ยแล้วนั่งแบบยองๆเนี่ยถ้าผมนั่งปั๊บตัวจะเทล้มทันที
ครับจอร์จแล้วเป็นไงต่อจอร์จ
จอร์จทำอย่างนี้ครับไม่น่าเชื่อนะครับถอดเข็มขัดมานะครับพอนั่งไปปั๊บเอาเกี่ยวกับกรประตูแล้วก็นั่งเหมือนเคเบิล
จะได้นั่งสบาย แต่ไม่แต่ผมอยากให้นั่งอีกทีนั่งอีกทีนั่งอีกที
คือหอยยองๆไม่ได้จริง
ทำไมล่ะครับ ทำไมล่ะครับคุณวิลลี่ครับ
เมื่อตะกี้ท่านได้เห็นแกรนด์แคนยอนแล้วมันเป็นหุบเขาที่สวยงาม
เป็นไปได้ถือว่าเป็นภาพกีฬามันๆแล้วกันท่านผู้ชม
ภาพกีฬามัน
แต่ตอนนี้ครับผมมีความดีใจครับกับน้องผม
ครับเรื่อง
ครับผมคือจริงๆเนี่ย รายการประกวดในประเทศไทยเราจะมีอยู่ไม่กี่รายการ
สองสามเวทีเนาะ
สองสามเวทีแค่นั้นแหละนะฮะซึ่งก็จะได้เห็นกันอยู่นะฮะก็จะไม่ค่อยพูดถึงกันถ้าเกิดว่าคนละรายการใช่ไหมแต่ตีได้สัมพันธมิตรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
บอกว่าพาไปสนามฟุตบอลด้วย
ไปพาไปสนามฟุตบอล
ผมเจอปุ๊บผมก็ถาม
ไปด้วยกัน
ไม่ใช่
ไปเตะบอลกันแล้วผมก็ถามบอกว่า เฮ้ยตีนี่ใครเป็นแฟนเหรอเปล่าเพื่อนอ่ะถ้างั้นจีบนะ มันกักโอ้ยพี่ไม่เพื่อนเป็นเพื่อนสนิท
ลิ้นรัวขึ้นมาทันทีเลย
ลิ้นรัวมาทีนี้ตอนนี้ออกหน้าหนังสืออย่างเรียบร้อยเลย
ไม่ใช่ตัวขาด
ตัวอะไรขาด
จะให้เขาไปเล่นด้วยไงก็เชิญไป
เอาไง
ครับ ก็โอเคครับไม่แต่พี่ตุ้ยเนี่ยพาไปเหมือนกัน
เนี่ย เอามาเหรอ
เอาไว้
มีเหมือนกัน
วันนี้นอกสคริปต์
มีเพลงอะไรไหมมีเพลงอะไรไหม
ไม่มีเพลงครับแต่ไม่ซ้ำหน้าครับผม
โอ้ย ขอทิชชู่
เอาแล้วฮะ
เหงื่อตก
โอ้โห แต่ละคนมานี่
เป็นไงครับแต่ละคน
โอ้โหซิกแพคนี่ล่ำมากเลย
เฮ้ย
ผู้ชายหรือไง
บ้าแล้วไง
อย่างคุณตุ้ยนี่เขาเป็นคนรักสะอาดมากไม่ใช่เหรอ
ใช่ พี่ตุ้ยนี่รักสะอาดมาก
ครับ
คือแม้นะอะไรที่เลอะมือไม่ได้เลย
กินข้าวอ่ะกินข้าว
ก็เอ้ยเดี๋ยวสมมติมีพี่เอเฮ้ยช่วยแกะให้หน่อยแกะกุ้งให้หน่อยอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบไม่เอาอะไรเลย
แต่ปูเปอร์เขาไม่แกะ เมื่อกี้จะกินข้าวกันปลาดุกย่างมาเขายังไม่แกะเลย ปลาดุกย่างมาเขายังไม่แกะเลยแกะง่ายๆอ่ะพี่อาก็ทำเสร็จพี่อาก็เอาใส่ปากเอาตุ้ยกิน
จะบ้าเหรอ
เจียวให้ด้วยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นแค่แกะให้
เอาเหรอ
ครับ
ก็เห็นขี้เกียจ
ปลาดุกยังให้คนอื่นแกะเลย
แหมที่แกะกางเกงนี่มันไม่ได้เลย
ไม่มีหรอกนะพี่ช่วยแกะหน่อยแกะยาก
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
อันนั้นจะตะโกนชื่อเอาพี่บอย
ไม่ดูเขาเป็นคนอนามัยขัดจากบุคลิก
เอาแต่ว่าเห็นบอกว่าผ้าเพ้อต้องมีตลอดอะไรต่ออะไร
ใช่ต้องแบบคอยเช็ดมือเช็ดนู่นเช็ดนี่ตลอดเวลา
เฮ้ยจะบอกว่าตุ้ยสกปรกเหรอ
เนี่ยแต่ยกเว้นอย่างเดียวกางเกงมีคราบขาวเนี่ย
กางเกงมือไม้สะอาดนะทำไมแขนมันดำจัง
ไว้ขนครับ
อ๋อ
พี่อันนี้
เยอะนะ
อันนี้แค่สาขาย่อยนะสำนักงานใหญ่นี่ อันนี้ยังสาขาทางต่างจังหวัดอยู่สำนักงานใหญ่ไหม
ถ้าเข้ามาในเมืองล่ะ
ถ้าอยู่แถวสีลมเนี่ยโอ้ย
ไม่
หลังๆนี้เขาบอกว่าคุณบอยนี่เดี๋ยวนี้รักษาสุขภาพมาก
ครับผม
นอนเร็ว
ใช่ครับ
นอนเร็วนี่กี่โมง
โอ้ย6 โมงเย็นก็นอนแล้ว
เฮ้ย
เอาเร็วไปเหรอ
ไม่ได้ป่วย
ธรรมดาเราเคยไปแบบว่าโทรไปปรึกษา
โทรหาพี่บอยกี่โมง
ก็มีเคยโทรไปสักประมาณ
ช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็ช่วงจะซื้อมอไซค์อะไรก็โทรไปสักประมาณ3 ทุ่ม เสียงว่า เดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้แล้วกันนอนละ
พี่
นอนแล้ว
ขอโทษนะคุยกับคุณพ่อคุณบอยหรือไงฮะ
ไม่ตอนแรกผมนึกว่าพ่ออ๋อสรุปเป็นพี่บอยครับผมนอนเร็วเหรอเขานอนเร็ว
อ๋อ สุขภาพอนามัย
คือทุกอย่างตามอายุไงพี่สมัยก่อนเล่นบีบีเนี่ย ดูอย่างนี้ไม่ได้นะต้องดูอย่างนี้พี่บอยเห็นป่ะ
เห็น
เห็นป่ะ
ไกลไปอีก
อีกนิดนึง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 
โอเคครับ
ออกไปข้างนอก
เฮ้ยคุณบอยเราก็เป็น
ไม่คืออย่างนี้ครับคือเรื่องของเรื่องตอนนี้ผมมีพิธีกรตอนเช้าด้วยแล้วมันต้องตื่น6 โมงเช้าไงต้องตื่น6 โมงเช้าผมก็เลยต้องนอนเร็วนิดนึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ต้องนอนละเลยชอบโทรมากลางดึกปรึกษามอไซค์ไงโอ้ตีพรุ่งนี้แล้วกันนะพี่ไม่ไหวแล้ว
แต่เสียงนี้ยังไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว แล้วตีเขานอนกี่โมง
ตีนอนตี 4
โอ้โห
ไม่ใช่ทำงานนะ
ทำอะไรอ่ะ
นั่งเล่นเกม
มีอีกเทปหนึ่งไหม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ไม่คือตียังไม่ได้เผาอะไรเราเลย วันนี้มาเผาอีตีคนเดียว
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
นะครับขอบคุณทั้งสามท่านมากครับขอบคุณครับ นะฮะก็บอกไปแล้วนะครับว่าผลงานของทั้งสามท่านมีอะไรยังไงกันบ้างนะครับติดตามกันไปเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับวันหยุดหน้าครับถึงจะกลับมาเจอกันกับรายการนั่งยาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ